เฟดลังเล ลดกี่ครั้ง ทองจับตา กล่าวสวัสดีนักลงทุนและสมาชิก uhas ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับมุกกาญจนพรกับรายการวางแผนเทรดทองค่ะ และวันนี้นะคะก็เป็นเช้าวันพฤหัสบดีที่ 4 กันยายนค่ะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับมุกและทีมงาน uhas ทุกท่านค่ะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันนะคะ อยากให้พี่ๆจำตัวเลขกันให้แม่นๆค่ะ ว่าตอนนี้ที่เราอัดอยู่เป็นเวลา 8:36 นาทีค่ะ ทิศทางทองปัจจุบันนะคะ เมื่อวานนี้เนาะทองคำเนี่ยได้ขึ้นไปทดสอบเป้าสูงสุดที่เราคาดไว้นะคะ ประมาณ 3,579 ดอลลาร์ค่ะ แล้วเริ่มมีสัญญาณตึงตัวจาก indicator นะคะ บางตัวเนี่ยทำให้มีแรงขายกำไรออกมาค่ะ กดลงมาต่อเนื่องประมาณ 20 เหรียญค่ะ จนไปแตะราวๆประมาณ 3,558 ถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่เห็นสัญญาณกลับตัวชัดๆนะคะ บนแท่งเทียนเนาะแต่ก็ต้องจับตาช่วงปลายสัปดาห์ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงค่ะ ต่อไปนะคะ ข่าวหรือปัจจัยที่ตลาดกำลังเผชิญอยู่นะคะ เนื่องจากตอนนี้เลยนะคะ ยังหนุนทองคำเชิงบวกได้นะคะ เช่นคุณวอลเลอร์นะคะผู้ว่าการเฟดกล่าวว่าเฟดเนี่ยควรลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนค่ะ และควรเริ่มลดในเดือนถัดไปนะคะ เนื่องจากยังมีคณะกรรมการเฟดบางท่านนะ อย่างเช่นคุณบอสติกเนี่ยเขากล่าวไว้ว่าควรลดดอกเบี้ยเพียงครั้งเดียวในปีนี้นะคะ แล้วก็ในค่ำคืนนี้นะคะ ต้องบอกว่ายังมีการที่ต้องติดตามในเรื่องการยื่นเอกสารนะคะ ของรัฐบาลต่อศาลเพื่อพิจารณาคดีของคุณลิซ่าคุกต่อไปค่ะ หากมีการเคลื่อนไหวที่เปลี่ยนแปลง ซึ่งตรงนี้นะคะอาจจะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำได้ค่ะ ข่าวเศรษฐกิจที่ต้องจับตามองวันนี้นะคะ วันนี้เนี่ยมีทั้งหมด 3 ข่าวนะคะ ได้แก่ ADP Non-Farm ค่ะ ISM Service PMI ค่ะ และ Unemployment Claim ค่ะ มุมมองการลงทุนหรือกรอบราคานะคะ ก็ปัจจุบันนะคะ ราคาเปิดทองคำเช้านี้นะคะ อยู่ประมาณ 3,561.9 นะคะ แล้วก็มีการทิ้งตัวลงมานะ ปัจจุบันตอนนี้ราคา 3,547 นะคะ ซึ่งเรามองว่าน่าจะมีการพักตัวนะ หลังจากที่ทองคำนะคะ มีการปรับตัวขึ้นมาเป็นระยะเวลา 1 สัปดาห์จากอาทิตย์ที่แล้วจนถึงพฤหัสบดีวันนี้ค่ะ ซึ่งแนวรับที่น่าสนใจในวันนี้นะคะ จะเป็นประมาณ 3,525 ถึง 3,535 ค่ะ ถ้าหากว่ามาตรงนี้แล้วมีการหลุดลงมานะคะ กรอบที่สำคัญเลยนะคะ ในแนวรับตรงนี้นะ จะประมาณ 3,500 ถึง 3,510 ค่ะ ซึ่งแนวต้านตรงนี้นะคะ จะเป็นแนวต้านที่แน่นอนว่าสัปดาห์นี้อาจจะมาถึงแน่นอนค่ะ ประมาณ 3,590 ถึง 3,600 ค่ะ และในกรอบที่เรามองไว้นะคะ ในสัปดาห์นี้นะจะอยู่ที่ประมาณ 3,400 และ 3,600 ค่ะ ซึ่งหากนะคะ ราคาทองคำมีการปรับตัวลงมาตรงแนวรับหรือแนว support ตรงนี้นะคะ พี่ๆเนี่ยท่านใดนะคะที่รับมาเนี่ยอาจจะเก็บประมาณ 500 1,000 1,500 ตามบ้าน uhas เราได้เลยค่ะ และนี่นะคะก็คือแผนเทรดทองคำเช้านี้ค่ะ เน้นย้ำนักลงทุน TPSL ชัดเจนค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ ที่มีคำถามสงสัยนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ มุกกาญจนพรต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ สวัสดีค่ะ
uhas.com เราคือเพื่อนแท้นักเทรด